สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกับบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปสักหน่อยนะวันนี้มาอัดคลิปแต่เช้าด้วยมาพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปกับบรรยากาศวิวดีๆแบบนี้ด้วยเลยนะครับ คลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นอย่างไรก่อนไปติดตามรับชมเนี่ยนะฝากคลิปอื่นๆที่ผมทำขึ้นมานะครับ ตอนนี้มีหลายคลิปทำขึ้นมาก็ดูใน playlist ได้ทั้งในเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องความรู้ของโหราศาสตร์และวิธีการแก้ไขดวงชะตานะครับเดี๋ยวจะผลิตคลิปอื่นๆมาให้อีกมีคอนเทนต์เยอะเลยเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงยังไงให้พูดให้ได้ง่ายกระชับมากที่สุดเพราะว่า detail และรายละเอียดของข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปด้วยในบางเรื่องนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตามรับชม คลิปประจำเดือนตุลาคมทั้งสิบสองราศีกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังนะครับชาวลัคนาราศีตุลนี่นะมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวเดือนนี้ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าจะย้ายไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับดาวใหญ่ก็ยังโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่หมดเลยเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนก็มีดาวพระเสาร์พระราหูและดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะเป็นดาวเจริญพันธุนะครับตอนนี้ยังโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่พูดตลอดนะอยากมีบ้านนะครับอยากมีที่อยู่อาศัยช่วงนี้จังหวะนี้เนี่ยดีกับชาวลัคนาราศีตุลแล้วเอาช่วงนี้เลยนะครับดาวพระราหูเป็นดาวเจริญปุตตะเล็งดวงชะตา พระราหูเนี่ย มีทั้งดีมีทั้งร้ายนะแต่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเรื่องความรักคนรักคู่ครองเนี่ยนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ไม่รีบไม่รีบไม่ต้องรีบร้อน จะดีกว่านะครับดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ดาวที่หยุดนิ่งหยุดกับที่อีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระพฤหัสเลขห้าเป็นดาวเจริญอริและเป็นดาวเจริญสาชาโคจรในเรือนอริเป็นเกษตร ปัญญาความรู้ของเราเนี่ยแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ต้องน่ากังวลเลยเว้นแต่ว่าเราไม่ทะเยอทะยานอยากจะแก้ไขเองเนี่ยนะนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายค่อนข้างเยอะแต่ไม่กี่วันนะครับเอาวันแรกก่อนวันที่สามตุลาคมสามตุลาคมดาวย้ายพร้อมกันสามดวงเลยนะพระอังคารพระพุธและพระเกศนะครับมาเริ่มต้นที่ดาวพระอังคารก่อนดาวพระอังคารแต่เป็นดาวเจริญกระดุมพระคือการเงินและเป็นดาวเจริญปัตตนิด้วยนะครับปัตตนิคือคนรักคู่ครองแล้วก็เป็นเรื่องของคู่สัญญาด้วยนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ นะครับไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย จังหวะเนี่ยอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเราเองนะทำนะครับ เงินเนี่ย มีถ้าท่านไหนทำช่อง YouTube หรือต้องการทำอะไรที่สร้างชื่อเสียงด้วยทำไปเลย มีโอกาสเสียเงิน ถ้าเสียเงินแล้วก็ได้ ผมว่ามันก็น่าเสีย มันก็น่าจ่ายนะครับ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะครับ แล้วก็ต่อไปคือดาวพระพุธ พระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ แล้วเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาด้วย โคจรมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศนะครับ และเป็นอุดด้วย ตรงนี้เนี่ยนะ บอกเลย คิดอะไรเรื่องของชื่อเสียงเนี่ยนะ จะเสียงงเสียเงินนะ ให้คนอื่นเขาช่วยเป็นเครดิต ให้คนอื่นเขาช่วยทำให้เราเนี่ยนะ ทำได้ไม่ยากนะครับ มีโอกาสที่ตัวเองจะได้ชื่อได้เสียงได้เครดิตที่ดีกลับมาเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับ ต่อไปก็ดาวพระเกตุ พระเกตุย้ายรอบนี้เนี่ย ค่อนข้างดีนะครับ ดีในลักษณะไหน ดีในลักษณะที่เราเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสนใจคนอื่นมากนัก <laughs> เอาตัวเองเป็นตัวตั้ง เออ มันก็ไม่ได้บอกว่าเห็นแก่ตัวนะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราคงเอาตัว เอาตัวเองเป็นตัวตั้งแหละ ใส่ใจคนอื่นเขาน้อยลงนะครับ ดีไหม เอามันก็ดีสำหรับคนที่อยากจะดูแลตัวเอง ผมว่าก็เป็นจังหวะเวลาที่ดี ไม่ต้องไปสุงสิงกับใคร รักสงบก็เป็นเวลาที่โอเคแหละนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็มีดาวย้ายในวันที่ สิบ สิบแปด ตุลาคม สิบแปด ตุลาคมเนี่ย ดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งย้าย ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้ามากลุ่มลัคนา แต่เป็นนิจ โชคลาภอะ ช่วงเนี้ยก็ดีนะ แต่เราไม่ค่อยแสวงหา เอานะ ไม่เป็นไร แต่มันเล็งกับดาวพระราหูอะ ผมว่าต่อให้ไม่แสวงหา มีโอกาสเข้ามาเอง ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้เจอโชคลาภดีๆบ้าง มาอยู่ที่เราแหละ อยากจะได้ไหมก็เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระศุกร์ย้าย ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลนะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย โคจรมาเป็นเกษตร ห้องกลุ่มลัคนา นี่ดีมากนะ นะครับ ความเป็นตัวตน ความเป็นตัวของเราเองชัดเจนนะครับ อยากทำอะไรก็เป็นตัวของตัวเอง ได้ใช้ความคิดของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ อยากเดินทางได้เดินทาง สุขภาพร่างกายไม่ต้องกังวล เป็นช่วงเวลาที่ดี อาจจะมีเจ็บออดๆแอดๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากนักนะครับ พระศุกร์ตรงตรงไหนนี้เดินมาดีมากเลย สุดท้ายละ ดาวที่จะย้ายก็คือในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ อันนี้ดาวพระพุธย้ายไปรอบที่สอง พระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภาด้วย โคจรมาเป็นเกษตร มากลุ่มลัคนา เอ้ย โทษที โค โคจรมากลุ่มลัคนา ไม่ได้เป็นเกษตร โคจรมากลุ่มลัคนาเฉยๆ จังหวะนี้ ตำแหน่งนี้ ชาวลัคนาราศีตุลอย่างที่บอก เอาตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับ ไม่อย่าเพิ่งไปสนใจใคร เดี๋ยวดีเอง โอเคไหม เรื่องชื่อเสียงเครดิต จะเสียเงินเสียทองเสียหน่อย ก่อนหน้านี้ที่บอกไปนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันที่สามเนี่ย เสียเงินเสียทองเสียหน่อย หวังเอาเครดิตชื่อเสียงตัวเอง จังหวะเนี้ย เดี๋ยวได้ดังนะครับ เอาละนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปโหราภาษากฎหมายของผมนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ การกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เนี่ย เพราะมันแหมเป็นกุศลที่ดีสำหรับทุกๆท่าน <laughs> ที่ช่วยผม กระจายคลิปออกไปนะครับ ก็ผมพูดในเรื่องของวิชาการนะนะ ไม่ได้งมงายอะไรมาก ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดแชร์กันให้หน่อยนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ